10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า หนูชื่อหนูแดง ในวันนี้หนูจะมาสาธิต การละเล่นของไทยค่ะ พี่ช่วยหนูพูดหน่อยสิ โอ้ยสวยอ่ะ อุ้ยมุมนี้ก็สวยเซลฟี่หน่อยเซลฟี่หน่อย <laughs> คนอะไรสวยจริงๆเลยอ่ะ โอ้ยสวยอ่ะอุ้ยมุมนี้ก็ดีอะกะ อุ้ยดูดิดูดิเอ้ยน่ารัก ก็ไม่มีอะไรมากอยากจะบอกว่าวันเนี้ย จะมาสาธิตการละเล่นของไทยใช่ไหมตั้งแต่อดีตอะจนถึงปัจจุบันค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว
ตามมาเลยค่ะ
ตามมาเลยค่ะ
โอ้ยร้อนอะร้อนมากร้อน ก็ยังร้อนอยู่ รอนานแล้ว ต้องไลน์ตามไม่ได้การ มันยังไม่มาอีก กี่โมงแล้ว นานมาก นี่ อีกนานไหม นัดไหมเนี่ยนัด กี่โมงแล้ว
เสียงไงวะ
อยากจะเอาร่มตีหัว
อ้าวสวัสดี
สวัสดีอ่ะ
โทษทีแก พอดีอะติดเกม Cookie Run นะแก Cookie Run น่ะ
อุ้ยเอามากเขาเลิกเล่นกันไปแล้ว
อุ้ย แหมแกเคยเล่นหรือเปล่า
อุ้ยเล่นจนเลิกเล่นเลยอยาก
กี่ล้านกี่ล้าน
56 ล้าน
อุตะ
มีอะไรไหม
เยอะก็เก่าอีกอ่ะแล้วตอนนี้เขาเล่นอะไรอ่ะ
เขาเล่นเกมเศรษฐีกันยาก
เกมเศรษฐีเกมไหนอ่ะแกโหลดโหลดโหลดที่ไหนโหลดที่ไหนสมัยนี้เขาโหลดกันที่ไหน
โหลด นี่ App Store
App Store อันฝั่งนิชานะคะ App Store
เดี๋ยวจะทำหน้าโอปอสัก5 นาที
อู้อู้อู้อุตาเร็วอะแกดีอะสมัยเนี้ยมี Wi-Fi ทุกที่เลยอะ
ครอบคลุมมาก
ที่สุดถ้าไม่มี Wi-Fi เราก็มีละ 3G 4G ดีดีอะ
5G เริ่มเข้าแล้วนะรู้ยัง
นี่ถ้าฉันเกิดสมัยก่อนนะฉันแบบ ไม่ว่าจะเคลียร์อ่อนเพลียไม่อยากจะเซ่เลยอะแก
ฉันว่าต้องอยู่ไม่ได้แน่เลยแก
โอ้ยแกโหลดเสร็จแล้วเว้ยโคตรเร็วอ่ะ
ลองเข้าไปเล่นเลยเล่นเลยซื้อลูกเต๋าด้วยเดี๋ยวนี้เขาฮิต
เดี๋ยวเรามันโหลดใจเย็นๆนะคะ
ลูกแกน่ารักมากสินะ
พาไปอาบน้ำมันด้วยแหละ
ลูกฉันสวยกว่าแกอีก
อุ้ยมาแล้วอ่ะ
เบื่อ
อุตตา
เล่นเล่นเลย
ดีดี
น่า
มาแล้วมาแล้วเข้าได้แล้ว
เร็วๆเข้าเลยเข้าเลย
อะไรก่อนนะแก อุ้ยมีหลายประเทศเลยอ่ะมีประเทศไทยด้วยดีดีอ่ะ
ดีมาก
นี่นี่นี่ฉันทอยก่อน ฉันทอยก่อน ต้องโยนเครื่องต้องโยนเครื่อง
ไม่แล้วก็ ไม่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 ใครเขาเล่นกันอย่างนั้นบ้านนอก
อ๋อทอยในนี้เลยเชียว
อืมใช่เดี๋ยวเข้าใหม่แล้วทอยเลย
เนี่ย อุ้ยตายแล้วว่าแกล้มละลายแล้วว่า
เร็วๆแข่งกันเลย
บายล้มละลาย
น่ารังเกียจแกโกงใช่ปะ
เปล่านะ
โกงอ่ะ
ก็อย่างนี้แหละคนมันมีความสามารถ เดี๋ยวฉันน่ะนะ
ไปไกลๆเลยไม่ต้องมายุ่งกับฉันเลยไกลๆ
จะไปปารีสไปเมืองแฟชั่น แล้วก็จะไปกินซูชิต่อ
อีมาโน
ที่ญี่ปุ่น แล้วก็จะไปทำหน้าต่อที่เกาหลีโอ้
มาโน ฉันว่าแกทำทั้งตัวเลยนะถ้าจะไปเกาหลีอ่ะ
แล้วมีเกมอะไรน่าสนใจอีกปะ
ซิม
ซิม ซิมคืออะไรอะซิมการ์ดอย่างงี้ปะ
ใช่ซิมกาถุย
บ้า อีนี่บ้า
น่ารังเกียจ
ซิมเหรอเกมครอบครัวลายซุมซุมชา
ซุ่มๆสิ ใช่อันนั้นนี่แกฉันว่าโลกมันนี้เริ่มไม่ดีแล้วว่ะฉันต้องซื้อมา
ดีดีดี แต่ก็เปลี่ยนปะ
จริงๆมันฉีดน้ำได้ด้วยแกแต่ว่าฉันไม่ได้เติมมาเงินอื่นไหม
เนี่ยลมปะ
น่า
อืม
เออก็ควรจะตั้งนานแล้ว
เออควรใช้อย่างนี้นานแล้วปะ
ก็ แบบ สมัยใหม่อ่ะก็ต้องมั่นใจป่ะก็อยากมีสไตล์ของตัวเองบ้าง
เชื่อฉันสิ อีกแป๊บหนึ่งมันก็ต้องมีแอปล่ม ขึ้นไปแล้วบังแดดอย่างนี้เว้ยแก แล้วมันจะแผ่ออกเว้ย
อุ้ย บอกมันนะถ้ามันออกแล้วบอกฉันก่อนคนแรกฉันอยากได้
ได้เลยฉันเป็นคนอัปเดตเทคโนโลยี
นี่ฉันดำไปหมดแล้ว
อันปักนิชานะคะ อัปเดต อัปเดต
ฉันจะทำหน้าโอปอสัก5 นาทีอีกแล้ว
สำหรับวันนี้การเล่นในสมัยใหม่ของพวกเรา ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพี่อ๋ออ๋อคุณพี่คะ
ไว้คุณน้องไขข้อเริ่มเสื่อมแล้วนะคะเนี่ย
อ๋อ ตามอายุแล้วค่ะคุณพี่
ดัดหลังนิดนึงค่ะ สวัสดีค่ะคุณน้อง คุณพี่ว่าเรามาหาอะไรเล่นสนุกสนุกกันหน่อยดีกว่าไหมคะ
ดีนะคะ ช่วงนี้น้องรู้สึกว่างๆยังไงชอบกลค่ะ พูดนะคะ น้องว่าเล่นกันสองคนเนี่ยมันไม่ค่อยสนุกเลย น้องว่าน้องจะชวนหนูแดงมาเล่นด้วยกันนะคะ
โอ้ยดีเลยค่ะคุณน้อง
โอ๊ย ขอโทษนะคะคุณพี่
ไม่เป็นไรค่ะ
หมากติดคอนะคะคุณพี่ หนูแดงลูก หนูแด
หนูแดง
งหนูแดงมาเล่นกับแม่หน่อยลูก
หนูแดงอยู่ไหนลูก
คุณพระช่วย
หนูแดงมาแล้ว
แม่ว่าวันนี้จะชวนหนูแดงมาเล่นด้วยกันนะลูก
อุ้ยน่าสนุกจังเลย มาเล่นกันเถอะมาเล่นกัน
สำหรับการเล่นหมากเก็บนั้นนะคะ เป็นการเล่นที่ง่ายง่ายอุปกรณ์ก็หาได้ง่ายง่ายนี่ค่ะอุปกรณ์หิน อุ้ย หินตก อ่ะเรามาดูกันเถอะนะคะว่าเล่นกันยังไง
หินไหลมาไกลจังค่ะ ฮะ
ขอโทษคุณพี่ด้วยนะคะ เปลี่ยนก้อนดีกว่าค่ะ เอาค่ะ
ได้ค่ะไม่ได้ขนาดนั้นค่ะ
เราเลือก แล้วก็เลือกมาก้อนหนึงนะคะ ก็เอ้ยเห็น
อุ้ยเก่งจังเลย
เอ้ย อุ้ยหนูแดงลูก
ได้เลยค่ะ
เอ้ย
อุ้ยแม่เก่งจังเลย
เอ้ ยเนี่ยแหละค่ะ
การละเล่นกระโดดยาง เป็นการละเล่นที่มีมาช้านานแล้วตั้งแต่สมัยโบราณ อุปกรณ์ก็หาได้ง่ายง่ายถ้าอยากรู้ว่าเล่นยังไง มาเล่นกันเลยค่ะ
สำหรับการละเล่นต่อไปเป็นการเป่ากบนะคะ การเล่นก็คือมียางสองเส้นนะคะ ให้แต่ละคน แล้วถ้าใครเป่าทับของอีกคนนึงเนี่ยก็เป็นผู้ชนะไปค่ะ
เริ่มเลยจ้ะหนูแดง
ได้ค่ะ คุณน้อง
ทำไมไม่ไปเลยค่ะคุณแม่
โอ้ยขออนุญาตอีกรอบนะคะ
โอ้โห คุณแม่
หนูแดงเก่งจังเลยลูก
แล้วแม่จะเป่ายังไงคะเนี่ย
ถ้าคุณน้องนี่
เก่งจังเลยแม่ แล้วหนูจะเป่ายังไงล่ะ
คุณแม่เป่าอีกรอบก็ได้จ้ะ
ได้เลยค่ะ
ไหนของคุณแม่นะคุณแม่ลืม
อันนี้ค่ะ
อันนี้ค่ะ สำหรับครั้งนี้หนูแดงก็เป็นผู้ชนะไปค่ะ
เย้ ชนะชนะแม่ด้วย
คุณน้องไม่ต้องร้องไห้ไปนะคะ
ค่ะจากการวิเคราะห์ของกลุ่มเรานะคะ เราพบว่าการเล่นในอดีตนะคะ มีผู้เล่นจำนวนมากค่ะทำให้เด็กๆได้มีการเข้าสังคม ได้ฝึกกล้ามเนื้อ ฝึกสมาธิ และสติปัญญานะคะทำให้เด็กๆมีร่างกายที่แข็งแรงค่ะ แต่ในปัจจุบันนะคะ มีวัตถุนิยมเข้ามา มีเทคโนโลยี มีแฟชั่นที่เปลี่ยนไปค่ะทำให้การละเล่นของไทยเริ่มจางหายไปค่ะ เด็กๆจะรู้จักการละเล่นเพียงในตำราเรียนเท่านั้น และอยู่แต่กับวัตถุนิยม ห่างเหินการเข้าสังคมทำให้ร่างกายไม่แข็งแรงค่ะ
ขอขอบคุณสำหรับการติดตามชมพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
Me, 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 only me, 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 sexy.
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอธิกายจัดโชติชื่อเล่นชื่อแจนนะคะ
สวัสดีจ้า นางสาว Mananya Likittanawat ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวธนชพรพยุงวงศ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวอัญญาดาพุทธคุณ รหัสนิสิต561030711 ค่ะ
สวัสดีค่ะ กิตภาสนามบัญญา 561030106 55
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุกลวันวัฒนาค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแตงโมนะคะ นางสาวอัชพรพัทรราชสิริค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธัญนุชธรรมศิโรจน์ชื่อเล่นชื่อเนยค่ะ